อืม ลูกถ่ายถูกเปล่าไม่รู้หนึ่ง ไม่ถูกแล้วเนาะเวลามันขึ้นแล้วเนาะ
เออ11 นาทีแล้วนะ11 วิแล้วน่ะ
เออ
อะไรตั้งนานแล้วเพิ่งได้11 วิเองเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายไปซะเยอะเลย
เอาพูดไปไหมพูดไหม
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่พี่หมอเอาใหม่คืออาการวันนี้วันที่29อาการแม่ไม่ค่อยดีก็มี
อืม
ก้อนเนื้อขึ้นตรงคอคงจะเป็น มะเร็งนั่นแหละเนาะ
อืม
ทำให้แกหายใจไม่ค่อยคล่อง
อืม
หุบปากไม่ได้
อืม
แล้วก็ ร้อง
ตาแดงตาขุ่น
ตาแดงตาขุ่นแล้วก็
วันนี้ตาขุ่นแล้วเนี่ย
ตาขุ่น
แม่ แม่
แม่ต้องกระซิบ
แม่ แม่
ต้องไปกระซิบ
ไปโรงพยาบาลป่ะฮะไปไหม ไปไหมแม่ หืม
คือรวมๆแล้ว
ไปโรงพยาบาลเปล่า ฮะ
คือตาไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้แต่ว่าได้ยินอยู่ได้ยินลูกพูดอยู่ได้ยิน ลูกพูดอยู่ ปัญหาอยู่ที่ว่าแม่หายใจไม่ค่อยได้เสลดเยอะ
อืม
แล้วก็มีอาการ บวมที่ขาเดี๋ยวจะดูนะมันจะเป็นรอยบุ๋ม เพราะว่าไตแม่ไม่ค่อยดีตอนนี้ อาการรวมๆก็
นี่เธอมาเข้าเฟรมกับเขาสิเขาถ่ายวีดีโออยู่เนี่ย
เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงเนาะ ก็ถ่ายไว้ เก็บไว้ดู ก็ไม่รู้ว่า จะ ก็ต้องเก็บไว้อะไม่รู้
ก็เห
แม่อยู่ได้กี่วัน
มือนที่ชลินมันถ่ายรูปแม่มันไว้อะเห็นป่ะเออชลินมันก็ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ต้องเก็บไว้ดู
อืม
ตอนมีชีวิตเนาะ
เอาหนึ่งไป
ไม่ไม่หนูไม่ค่อยชอบเขาก็
วันแม่ก็ คงจะไม่มีแล้วเนาะเดือนหน้าเนาะแม่เนาะปีหน้าไม่มีแล้วเนาะ คงจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะ12ที่ผ่านมา ปีหน้าคงไม่มีวันแม่สำหรับลูกๆแล้ว เนาะ อันหนึ่งมามั่ง
อ่ะพี่นีอยู่หนูถ่ายให้
ตาเริ่มขุ่นแล้ว
อ่ะพี่นีพูดสิ
ก็ นี่อย่างที่เห็น
เออ
ก็ เวลาเหลือน้อยนับเวลาถอยหลัง ของแม่ เนาะ อาการรวมๆก็เป็นแบบนี้พูดไม่ได้
อืม
แต่อยากพูด เราอยู่คนเดียวก็จะมือควานหาลูก
อ่า รู้เรื่องนะเนี่ย
รู้เรื่องแต่ตามองไม่เห็น
รู้เรื่อง เออ
ประสาทยังรับฟัง รู้ ยังแบบ อยากให้ลูกกลับมาอยู่หลายๆคน เวลาถามเขาเขาพยักหน้า
อืม
ก็โอ้
นี่มึงลองถามดิว่าเอออยากให้เมืองนอกกลับมาไหมพูดลงไปในหูแกดิ
อันนี้ว่าจะไปยิงปลาเหรอ
แม่อยากให้พี่นิดกลับมาไหม ฮะอยากให้พี่นิดกลับมาไหม
อยากอืม
อยากให้พี่เตี้ยกลับมาไหม ให้หนุ่ยอ่ะให้หนุ่ยกลับมาไหม
อืม
ก็ ตามนั้นเนาะแกไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้นะ อาการรวมๆก็ เนี่ย ก็คือจะถ่ายเก็บไว้ ดู
เปิดผ้าแกดิถ่ายตัวแกดิ
เก็บไว้ดู เก็บไว้ดูเพราะว่า มันจะไม่มีอีกแล้วภาพแบบนี้ นี่ ตอนนี้แม่ก็ บวม
อืม
บวมมาก บวมขาบวม ขาบวมมากอันนี้แผ่นมอร์ฟีนแผ่น
อืม
แก้ปวด
อืม
หุ่นดีตอนนี้ ไม่ได้กินอะไรกินแต่น้ำนิดหน่อยหน่อย
น้ำก็ไม่อยากกลืนแล้วตอนนี้นะ
น้ำก็ไม่ได้แล้ว ก็จะมีที่เห็นคือบวมมากบวมก
อืม
ดยุบ
ยุบ
เพราะไตไม่ดีแล้ว
โหยุบมากเลยนะน่ะ
ยุบมากนะ
ยุบปุ่มเลยอ่ะ
รวมๆแล้วไม่ดี เดี๋ยวจะเก็บไว้ภาพนี้ จะเก็บไว้ ไว้ดู
ดูแล้วก็มาร้องไห้ซะเด้อ
ดูแล้วร้องไห้
แต่ไม่ป๋าไม่ได้ทำอย่างนี้เนาะไม่มีโอกาสได้มีภาพป๋าแบบนี้เนาะ
ดูแล้วก็ร้องไห้ โอ้ย12 สิงหาไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วปีหน้า เนาะ ร้องไห้ ร้องทำไมอ่ะ เช็ดน้ำตาก่อน เดี๋ยวไม่สวย
เจ็บเจ็บไหม อย่าร้อง
ก็เก็บไว้เนาะ ความทรงจำแบบนี้ มันก็ไม่ดีหรอกเด็กก็อยากเก็บไว้ โอเค
พอยัง